เปิดคลิปหน่อย สวัสดีครับ
อยู่ไหนคะ
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
สอบอะไร
สายเทควันโด
เราจะไปอะไรวันนี้มีกิจกรรมอะไร
เปิดคลิปปุ๊บ
เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรวันนี้จะไปอะไร
สาวสายเฉย
สอบสายเทควันโดจากสายเหลืองสองเป็นสาย
ๆเขียว
อ่า
แม่
โอ้
มีถ่ายคลิปค่ะคุณยาย
ถ่ายข้างในไป ถ่ายวิดีโอค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ส่วนจุ๊บหน่อย
ค่ะ ระวังระวังมันตก ที่วางนะแก้วน้ำ
ป้าหาที่กั้นให้หน่อย
อันนี้
อุ้ยร้อนมาก
ถ่ายเป่าหน่อยถ่ายเป่า ถ่ายเป่าเร็ว
ฮะ
น้ำอยู่ไหน
เราเชียร์ ข้างพี่เพลง
แต่ว่าเดี๋ยว
มันจะบังเดี๋ยวเราไปนั่งแถวข้าง
ไม่เห็น
ครูครูเล็กคะ โอ้ขอโทษนะคะ
โอเคทุกคนรู้แล้วนะ ตามนั้นนะ ใครไม่ดันตัดคะแนนทันทีนะ ใครทำเบาตัดคะแนนทันทีนะ โอเค เรามาร่วมกันทั้งหมดยืน เฮ้ย เก่งเยอะเฮ้ กลินวัฒน์เจ้าขุนภูบดินทร์ ธัญวัฒน์มาเลย
แชะ ชุมบี จูชุนซากิชุมบีขี่ม้าชกฉีเจิ้ง ชุมบี ทิกบ็อกเริ่มจากเจ้าขุนก่อน ฉีเจิ้ง
เอีย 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 เอีย
เด็กฝึกยิวจังฉีเจิ้ง ฉีเจิ้ง สี่ฉีเจิ้ง ห้าฉีเจิ้ง
ผลิตธิพร ธนเทพ ชยาดา ค่ะ
จำคนนั้นข้างขวาก่อน แถวหน้าก่อน
แถวหลังยืนเฉยๆนะครับ
จำคอนข้างขวานะ หน้า ทุน เปลี่ยนข้างนะ ข้างซ้าย หน้า ทุน ข้างนะ หน้า ขึ้น จำราวคิกข้างขวา หน้า ขึ้น ลง ฝั่งปุนกุกก่อนนะ สเต็ปท่าที่หนึ่งฉีจับ ท่าที่สองฉีจับ ท่าที่หนึ่งฉีจับ ท่าที่สองฉีจับ
하나 둘 준비 เรียงการทันจากิชุมบีฉีเจิ้ง ก้าวเตะแบ็คคิกเริ่มจากสุดที่รักก่อนฉีเจิ้ง เทกึกซัมจังฉีเจิ้ง ฮัลโหล
เรียนคนแรกนะก้าวเตะมูคิกฉีเจิ้ง พูดนะฉีเจิ้ง สเต็ปท่าที่หนึ่งฉีเยอะ สองฉีเยอะ สามฉีเยอะ เป็นการทาชิกิชูบิฉีเยอะ
ก้น จำขาหน่อย จะกระโดดสูงเลยกว่าไม้ที่ที่พี่ถือ
ร้อยหกสิบ
สายสงสัย
สายอะไร สายเหลืองใส่ใส่สายเขียวจ้า แก๊งสายเขียวจ้า แก๊งสายเขียวจ้า
สวัสดีค่ะ
แก๊งสายเขียว ทั้งสองสาย
แม่จ๋าแม่จ๋า
สองอัน ผ่านไหมเนี่ย
ตอนเขาไอ้นั่นเขา
สอบผ่านไหมนะ
ไม่สวัสดี
สอบผ่านไหมนะ สอบผ่านไหมนะ สายล่ะ
ใช่ไหม
เอ้า เร็วจัง